สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินา วันนี้ก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการเลือกซื้อ FIFA ยี่สิบเอ็ด ครับผมก็พอดีว่าใน FIFA ภาค ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันมีการนำเจ้าตัวเกม FIFA เข้าไปขายในทางร้าน Steam ด้วยใช่ไหมทีนี้มันก็จะมีช่องทางในการซื้อเพิ่มมากขึ้นมันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาประมาณว่าตัวไหนดีเห็นมีตั้งสามราคาแล้วมันต่างกันยังไงผู้เล่นใหม่ควรซื้อตัวไหนแล้วเราจะซื้อยังไงให้ได้ราคาคุ้มแล้วก็ถูกที่สุดในของแต่ละ edition อะไรทำนองนี้นะทีนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังแล้วก็ ชี้ช่องเลยแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าชี้ช่องเลยแล้วกันว่าจะซื้อยังไงให้ถูกคุ้มแล้วก็ ตรงตามความต้องการของเรามากที่สุดครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมไป มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผมคือ Standard Edition ครับตัวนี้ราคาถูกที่สุดในทุก Edition นะตัวนี้ Standard Edition ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นแหละกลมๆไปได้เล่นวันที่เก้าครับผมเก้าตุลาครับตัวนี้ได้เล่นช้าสุดได้เล่นวันที่เก้าตุลาครับแล้วก็ สิ่งของที่เราจะได้รับใช่ไหมสิ่งของที่เราจะได้รับจาก Edition นี้ก็คือเอ็มบัปเป้ยืมห้านัด FUT Ambassador Player Pick เลือกจากสามตัวนี้ครับอาโนชาเฟลิกแล้วก็ฮาแลนด์เลือกยืมได้สามนัดหนึ่งตัวครับผมเสื้อสีทองครับผมซึ่งสามอย่างที่พูดมาเนี่ยก็คือเอาตรงๆคือค่อนข้างไร้สาระครับเป็นตัวยืมก็คือใช้ได้ประเดี๋ยวประดาวแล้วก็เสื้อครับผมแต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ก็คือแลโกทั้งหมดสามแพ็คครับแลโกก็เป็นแพ็คที่กลางๆครับไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ถึงกับกากเดนอะไรอย่างนี้ เราจะได้ทั้งหมดสามแพ็คแต่ไม่ใช่ได้ทีเดียวสามแพ็คนะครับไม่ใช่ได้ทีเดียวสามแพ็คได้สัปดาห์ละแพ็คครับแจกสัปดาห์ละแพ็คครับพอมันแจกครบสามแพ็คสามสัปดาห์ปุ๊บมันก็จะหยุดแจกโดยทันทีครับตัวนี้ก็สรุปง่ายๆก็คือเป็นตัวที่ราคาถูกสำหรับคนงบน้อยครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับก็ได้เล่นวันที่เก้านะสำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยวไปที่ตัวต่อไปกันเลยมาถึงตัวต่อไปครับตัวนี้ก็คือ Champion Edition ครับเป็นตัวกลางครับขนาดกลางครับราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองพันหกร้อย บาทนั่นแหละของแถมก็ใกล้เคียงกันครับผมได้เอ็มบัปเป้ยืมแล้วก็ Player Pick สามตัวยืมแล้วก็เสื้อทองอันนี้คือเหมือนกันเลยเสื้อสีทองตัวยืมเหมือนกันเลยครับแต่สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาต่างจากเจ้าตัว Standard Edition ก็คือเราจะได้ Career Mode Homegrown Talent ก็คือถ้าเราเล่น Career Mode ใช้ไอเทมชิ้นนี้จะทำให้แบบดาวรุ่งของเรามีโอกาสที่จะเป็นระดับถึง World Class ได้เลยอะไรทำนองนี้แล้วก็ แพ็คที่เพิ่มเข้ามาครับผมเป็น สิบสอง แพ็คนะเมื่อกี้เราได้แค่สามแพ็คสามสัปดาห์ใช่ไหมอันนี้เป็น สิบสอง แพ็คสิบสอง สัปดาห์ครับแจกแพ็คละสัปดาห์ครับแจกแพ็คละสัปดาห์นะอย่าเข้าใจผิดนะแจกแพ็คละสัปดาห์ครับก็คือ สิบสอง แพ็คสิบสอง สัปดาห์แจกแพ็คละสัปดาห์ครับผม แล้วก็ไฮไลท์ที่พิเศษที่สุดเลยที่ผมมองว่าดีกว่าเวอร์ชันเมื่อกี้ก็คือได้เล่นก่อนสามวันครับผมสาม Day Early Access ครับได้เล่นก่อนสามวันเจ้าตัวเมื่อกี้เราได้เล่นวันที่เก้าตุลาเจ้าตัวนี้เราได้เล่นวันที่หกตุลาคมครับผม มาถึง Edition สุดท้ายครับ Ultimate Edition ครับ เจ้าตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว Big เบิ้มเป็นพี่ใหญ่เลยแล้วกันครับผม เพราะว่าราคาแพงที่สุดครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม มันต่างอะไรกับ Champion Edition คือของของแถมนี่แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับ ตัวยืมเอ็มบัปเป้ห้านัด Ambassador Player Pick สาม นัด เสื้อสีทอง Career Mode โฮโก Homegrown Talent แล้วก็ได้เล่นวันที่ หก เช่นเดียวกับ Champion Edition เลยครับผม ได้เล่นก่อน สาม วันจาก Standard Edition นะ ได้เล่นวันที่ หก พร้อมกับตัวก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่ต่างกันออกไปก็คือเราจะได้ ยี่สิบสี่ Rare Gold Pack ครับผม เจ้าตัวแชมเปี้ยนเราได้ สิบสอง ใช่ไหม สัปดาห์ละ หนึ่ง สิบสอง ซอง สัปดาห์ละ หนึ่ง ซองจำนวน สิบสอง สัปดาห์ เจ้าตัวนี้ สิบสอง สัปดาห์เช่นเดียวกันครับผม แต่เราจะได้สัปดาห์ละ สอง ครับ ก็คือจะได้แพ็คมากกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้เท่าตัวครับผม โอเคครับผมก็เมื่อกี้เราก็ได้รู้ไปแล้วว่าแต่ละเวอร์ชั่นแต่ราคามีของแถมอะไรยังไงบ้างครับผม ทีนี้ก็จะมาพูดถึงว่าซื้อไปซื้อยังไงให้ถูกซื้อแบบไหนคุ้มกว่าพี่ต้องควรซื้อเวอร์ชั่นไหนอะไรทำนองนี้นะ ผมก็จะแบ่งเป็น สอง ช่วงแล้วกัน ช่วงแรกผมจะพูดถึงของ PlayStation ก่อน ช่วงที่ สอง ผมจะพูดถึงของ พี ซี เพราะรายละเอียดมันจะไม่เหมือนกันครับผม รายละเอียดจะไม่เหมือนกัน ในส่วนของ PlayStation ก็จะไม่มีอะไรมากครับผม มีให้เลือก สอง แบบใช่ไหมแบบแผ่นก็คือไปซื้อแผ่นมาใส่ อันนั้นก็จะไม่มีอะไรมากตามราคาที่เราซื้อได้เลย ส่วนแบบที่ สอง ก็คือแบบ digital download ครับผมก็คือซื้อออนไลน์แล้วก็โหลดเกมมา ในส่วนของ PlayStation เนี่ย มันจะมีระบบที่ชื่อ อี เอ Play เป็นระบบเหมือนเป็นสมาชิกจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนครับผม จะได้เอ่อได้เล่นเกมในเครือ อี เอ นู่นนี่นั่นได้เล่นก่อน สิบ ชั่วโมงใน Early Access Early Access ของ FIFA ยี่สิบเอ็ด อ่ามาวันที่ หนึ่งครับผม หนึ่ง ตุลาก็คือมาก่อนเกมเปิดนั่นแหละ รวมๆรวมๆเกือบ สิบ วันเลยมาก่อนเกมเปิดครับผม เราจะมีสิทธิ สิบ ชั่วโมงในการเล่นครับผมก็คือ สิบ ชั่วโมงแล้วก็ถ้าเล่นเสร็จปุ๊บก็ต้องรอวันเกมเปิดตัวเต็มครับผม แล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมในการซื้อของในเครือ อี เอ ทุกทุกรูปแบบเลยครับผม รวมถึงการซื้อ point ในเกมด้วยครับ ย้ำเลยคือรวมถึงการซื้อ point ก็คือซื้อ point มาเปิดแพ็คนั่นแหละในเกมด้วยครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนนั้นด้วยนะ ไม่ใช่ลดแค่ลดแค่ราคาตัวเกมอย่างเดียว เพราะฉะนั้น อี เอ Play เนี่ยมันคุ้มสุดๆเลยครับผมสำหรับใครที่จะซื้อเกมนะ ต่อให้คุณจะซื้อราคาถูกที่สุดก็ตาม ราคาถูกที่สุดก็คือ Standard Edition ใช่ไหม หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เราสมัคร อี เอ Play ก่อนซื้อ เราจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ในการซื้อ อี เอ Digital เราสมัครไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปซื้อ Standard Edition หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เราก็จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ลด หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับเราจะได้กำไรมา สี่สิบ บาทครับผม อ่ะ ตามทันนะ ในส่วนของแชมเปี้ยนก็เหมือนกันครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Ultimate ก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน คือตามนั้นเลย คือไม่ว่ายังไงก็ตาม การซื้อดิจิตอล การซื้อเกมแบบดิจิตอลบน อี เอ Play ควร เอ้ย บน <laughs> บน พี เอส เนี่ย ควรสมัคร อี เอ Play ก่อนที่จะซื้อครับ ก่อนที่จะซื้อครับ อืม คือยังไงก็คุ้มอะยังไงก็คุ้มครับ เราก็จะได้ราคาที่ถูกลง แล้วก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะสำหรับใครที่มีเกม FIFA ยี่สิบ อยู่แล้ว สามารถเข้าไปซื้อผ่านในตัวเกมครับ แบบ Ultimate Edition เราจะได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์รวมเป็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าซื้อผ่านในตัวเกมครับผม ส่วนใครที่ไม่มีก็ข้ามไป โอเค ทีนี้จะมาพูดถึงว่า ควรซื้อตัวไหนดีสำหรับใครที่งบน้อยและไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ผมแนะนำยังไงก็ Standard Edition ครับสำหรับงบน้อยเนาะมันก็น่าจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วล่ะ พันเก้าร้อย อย่าลืมสมัคร อี เอ Pay ก่อนครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ไปกดซื้อ Digital Download ของ Standard Edition ก็จะลดไปได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แต่ทีนี้ส่วนใครที่ลังเลระหว่าง Champion Edition กับ Ultimate Edition เนี่ย ผมแนะนำเป็นที่ Champion นะ ถามว่าทำไมถึงไม่แนะนำ Ultimate Ultimate ได้แพ็คเยอะกว่าตั้งเยอะนะพี่ แต่ว่ามันเป็นการแจกแบบ สิบสอง สัปดาห์ครับ Rare Gold เป็นแพ็คที่ดีครับ Rare Gold แพ็คเป็นแพ็คที่ดี แต่ไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผม ผมมองว่าส่วนต่าง หกร้อย บาท ระหว่าง Champion Edition กับ Ultimate Edition เนี่ยในส่วนของแพ็คเนี่ย ผมมองว่า หกร้อย บาทนั้นเอาไปเติมในเกม แล้วเปิดแพ็คแม่งเดี๋ยวนั้นเลย มันก็เยอะครับผม <laughs> อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงเลยนะ จากประสบการณ์ตรงเลยครับ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็คือสรุปให้ฟังง่ายๆเลยคือสำหรับใครงบน้อยก็ซื้อแบบ Standard ไป แล้วก็อย่าลืมสมัคร อี เอ Pay ก่อนด้วย ส่วนใครงบเยอะ ผมไม่แนะนำ Ultimate ผมแนะนำเป็นแชมเปี้ยนครับ แต่ถ้าใครมีเกมภาคเก่าอยู่แล้ว FIFA ยี่สิบ อยู่แล้ว อย่าลืมเข้าไปกดซื้อผ่านตัวเกมครับผม ซื้อแบบ Ultimate ไปเลย เราจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือราคามันจะเท่ากับแชมเปี้ยนเลยอ่ะ เพราะเราได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม โอเค สรุปประมาณนี้นะ เดี๋ยวถัดไปที่ไปกันที่ในส่วนของ พี ซี นะครับผม โอเคครับผม ในส่วนของวิธีการซื้อบน พี ซี เนี่ยมันก็ค่อนข้างมีหลากหลายช่องทางนะ อ่า ที่ตอนนี้นิยมกันก็น่าจะมีทางของ Origin แล้วก็ Steam ครับผม ถ้าซื้อผ่าน Steam ก็ วิธีการเดียวกับที่ผมบอกไปของ PlayStation เลย ใน Steam ก็จะมี อี เอ Pay ให้สมัครเหมือนกัน ก็สมัคร อี เอ Pay แล้วค่อยไปกด Pre-order ใน Steam นะ คนที่ใช้ Steam ก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้ว มันมันคงเข้าใจไม่ยาก ผมจะไม่พูดถึงเยอะ ทีนี้จะมาพูดถึงของ Origin ครับ Origin นี่มือใหม่ ใครที่ไม่ค่อยได้เล่น FIFA หรือเล่นเกมในเครือ อี เอ อาจจะไม่รู้จัก มันจะเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆ Steam นั่นแหละ ก็คือมีคลังเกมมีเกม แต่ว่าจะเป็นเฉพาะเกมของ อี เอ เลยที่มาขาย สามารถซื้อโดยตรงผ่านใน Origin ได้เลยครับ ก็จะมีทั้ง อี เอ Pay แบบปกติก็คือ อี เอ Pay ก็คือที่พูดไปแล้ว แล้วก็จะมี อี เอ Pay Pro ครับ ก็คือราคาจะแพงกว่า เป็นเวอร์ชั่นที่อัปเกรดขึ้นมาครับผม สิทธิพิเศษที่จะต่างกันก็คือได้เล่นเกมใหม่ก่อนวันออก ก็คือได้เล่น เอาง่ายๆคือผมพูดถึง FIFA ยี่สิบเอ็ด ก็คือได้เล่นวันที่หนึ่งนั่นแหละ วันที่หนึ่งครับ ได้เล่นก่อนใครเลยแบบไม่จำกัดครับ อี เอ Pay ปกติจะได้เล่น สิบ ชั่วโมงใช่ไหม ก่อนใคร สิบ ชั่วโมงครับผม แล้วก็ไปรอวันเกมเปิด แต่ในส่วนของ อี เอ Pay Pro อ่ะ คือคุณได้เล่นเกมเต็มวันที่หนึ่งเลยครับผม คือเล่นแบบ ก็คือเหมือนเอาง่ายๆคือพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยก็คือได้เล่นก่อนชาวบ้านเขาเลยหนึ่งอาทิตย์ครับ ได้เล่นตั้งแต่วันที่หนึ่ง คนอื่นได้เล่นวันที่หกวันที่เก้า เราได้เล่นตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยครับ สำหรับใครที่เป็นสมาชิก อี เอ Pay Pro นะ แล้วก็เข้าถึงเกมล่าสุดทั้งหมดของ อี เอ ก็คือเกมทั้งหมดเลยของ อี เอ ครับ เกมทั้งหมดของ อี เอ รวมถึง FIFA ด้วย รวมถึง FIFA ด้วย พูดให้เข้าใจภาษาชาวบ้านเหมือนกันครับผม ก็คือคุณได้เล่นฟีฟ่าตัวเต็ม โดยที่คุณไม่ต้องซื้อเกม สมัครแค่ อี เอ Play Pro คุณได้เล่นตัวเต็มเลย ถ้าคุณสมัคร หนึ่ง เดือน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สมัคร หนึ่ง เดือน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณก็ได้เล่น ทั้งเดือนนั้นนะคือตราบใดที่คุณยังเป็นยังยังได้รับสิทธิ์สมาชิก อี เอ Play Pro เนี่ยจนตลอดเวลา หนึ่ง เดือนเนี่ยคุณสามารถเล่นตัวเกมเต็มได้เลยครับ ไม่ต้องซื้อเกม อืมไม่ต้องซื้อเกมครับ ถ้าใครสมัคร หนึ่ง ปีก็คือเล่นแม่งเลย เล่นแม่งทั้งปีเลยครับ ก็มันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับการใครสมัคร หนึ่ง ปีก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับการซื้อ Ultimate Edition ครับผมสำหรับ อี เอ Play Pro นะ สิทธิพิเศษที่จะต่างกันก็ประมาณนี้ที่จะพูดถึง ทีนี้จะมาพูดว่าจะซื้อยังไงให้คุ้มสำหรับดิจิตอลบนบน พี ซี นะ เอ่อ trick ที่เขาใช้กันส่วนใหญ่ของชาว พี ซี ก็คือเขาจะสมัครเจ้าตัวนี้แหละครับ อี เอ Play Pro นี่แหละ สมัครเจ้า อี เอ Play Pro นี่แหละ หนึ่ง เดือนก่อนครับ หนึ่ง เดือนก่อน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง เดือนก่อนสมัครมาก่อน หนึ่ง เดือน เพื่อเล่นตัวเกมเต็มตลอดเวลา หนึ่ง เดือนนี้ แล้วเขาจะรอในช่วงที่เกมมันลดครับ โดยปกติเกมมันจะลดราคา FIFA ยี่สิบเอ็ด จะลดราคาประมาณช่วงเดือนช่วงเดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็เดือนหนึ่งเอ่อพฤศจิกพฤศจิก <laughs> พฤศจิกาธันวา แล้วก็มกราครับสามเดือนเนี้ยมันจะลดอยู่ในช่วง สาม เดือนเนี้ยแล้วแต่ว่าราคาที่จะลด เขาจะสมัครเจ้าตัวนี้ก่อน แล้วพอเห็นว่าราคาลดเขาค่อยไปซื้อตัวเกมเต็ม มันจะได้ราคาไม่แพงครับ ตัวเกมเต็มแบบราคาถูกสุด เช่น standard พันเก้าร้อย อาจจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เขาสมัครตัวนี้มาเล่นก่อน แล้วก็ค่อยไปซื้อตัวนั้น ผมมองว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่คุ้มค่า แล้วก็ได้เล่นก่อน แล้วก็ได้เสพคอนเทนต์ทั้งหมดด้วยสำหรับผมนะ มุมมองของผมครับ สมัคร อี เอ Play Pro ก่อน รอมันลดราคา แล้วค่อยไปซื้อตัวเกมเต็มสำหรับชาว พี ซี นะ ส่วนใครที่เอ้ยพี่ผมไม่อยากมาวุ่นวายนู่นนี่นั่นเลยครับ ง่ายๆครับผม ถ้าใครไม่อยากวุ่นวายอะไรเลย แนะนำง่ายๆครับผมเหมือนเดิมครับ เหมือนกับที่ผมพูดถึงของ PlayStation ครับ คุณสมัคร อี เอ Play แล้วก็ไปซื้อตัวเกมครับจบ ไม่ต้องมารอลดราคานู่นนี่นั่น แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีหลังวิธีที่ผมกล่าวไว้ครับผมก็คือสมัคร อี เอ Play Pro เพื่อได้เล่นก่อน ใครเสพคอนเทนต์ทั้งหมด แล้วก็ รอช่วงที่มันลดราคาค่อยไปซื้อตัวเกมครับผม โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเลือกใช้ เอ้ยวิธีการเลือกซื้อ แล้วก็จะเลือกซื้อตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้ครับ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วย เพราะว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ FIFA ยี่สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวมีออกมาเรื่อยๆครับผม ส่วนใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกัน ส่วนใครสงสัยตรงไหน ไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ถามได้เลยครับผม ยินดีตอบหรือ inbox แฟนเพจมาก็ได้ครับผม ยินดีตอบทุกช่องทางครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม ยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม